Welcome to COJ Podcast. This is Station of Knowledge Sharing. คุณกำลังอยู่ในรายการฎีกา InTrend
สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการฎีกา InTrend ของเรานะครับ รายการที่นำสาระดีๆจากคำพิพากษาศาลฎีกาและก็เรื่องราวที่น่าสนใจ รวมทั้งข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องมานำเสนอให้กับทุกท่านนะครับสำหรับท่านที่ชอบแล้วก็ต้องการติดตามอย่างไม่ขาดตกบกพร่องอย่าลืมนะครับ กดไลค์กด Follow หรือกด Subscribe นะครับแล้วแต่ว่าช่องทางไหนท่านใช้ในการที่รับชมหรือว่ารับฟังนะครับสำหรับเรื่องราวในตอนนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของการที่ว่า มีการมาทำมาค้าขายร่วมกันนะครับแล้วก็อาจจะเกิดเหตุที่ทำให้ต้องเกิดความเสียหายแล้วก็ต้องรับผิดต่อบุคคลภายนอกนะครับก็จะมีปัญหาว่า คนที่เข้ามาทำกิจการร่วมกันทำมาค้าขายร่วมกันนะครับจะมีความสัมพันธ์แล้วก็มีความรับผิดโดยเฉพาะต่อบุคคลภายนอกเนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะครับโดย ประเด็นที่เป็นเรื่องสำคัญในตอนนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องที่ว่ามีคุณหมอหรือแพทย์สองท่านนะครับก็มาทำกิจการคลินิกด้วยกันแล้วก็เกิดเหตุที่ทำให้คนไข้รายหนึ่งนะครับต้องเกิดความเสียหายขึ้นมาก็จะมีปัญหาว่าคุณหมออีกท่านหนึ่งนะครับที่อาจจะไม่ได้เป็นคนทำการรักษา คนไข้รายนี้นะครับจะต้องมีส่วนในการรับผิดชอบชดใช้ค่าเสียหายให้กับคนไข้มากน้อยเพียงใดสำหรับเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วก็เป็นที่มาของ กรณีนี้นะครับก็สมมุติกันว่ามีคุณหมอสองคนนะครับชื่อเก่งแล้วก็กล้านะครับก็เป็นแพทย์ที่จบการศึกษาจากสถาบันการศึกษาเดียวกันนะครับก็ตามประสาเพื่อนฝูงนะครับพอสำเร็จการศึกษามาแล้วก็ประกอบวิชาชีพสักระยะหนึ่งนะครับก็ตกลงที่จะมาทำคลินิกร่วมกันโดยคุณหมอเก่งนะครับก็เป็นแพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านอายุรกรรมนะครับส่วนคุณหมอกล้าก็จะมีความเชี่ยวชาญทางด้านโรคผิวหนังเป็นหลักนะครับก็ทั้งสองคนเนี่ยก็ร่วมกันตั้งคลินิกนะครับชื่อคลินิกเก่งกล้านะครับ ด้วยความที่คลินิกก็มี คนไข้มาหาอยู่เรื่อยๆนะครับก็ประสบความสำเร็จก็ค่อนข้างดีนะครับก็ อยู่มาวันหนึ่งนะครับก็มี คนไข้ผู้ป่วยรายหนึ่งมาหานะครับชื่อคุณสิงห์นะครับ สำหรับเรื่องราวที่มาของคุณสิงห์นะครับที่เป็นที่มาของการเจ็บไข้ได้ป่วยที่ว่าเนี่ย คุณสิงห์ก็มีอาชีพในการที่จะเป็นพนักงานขายนะครับก็โดยสภาพของพนักงานขายทั่วไปครับก็อาจจะต้องมีการขับรถเดินทางไปตามจังหวัดต่างๆก็โดยสภาพของการที่ต้องขับรถแล้วก็นั่งรถไปมาตาม ท้องที่ห่างไกลนะครับก็ทำให้เกิดอาการปวดหลังขึ้นมานะครับปวดบริเวณสะบักกล้ามเนื้อนะครับตรงบริเวณไหล่แล้วก็หลังนะครับ ก็พอรู้สึกว่าความเจ็บปวดเนี่ยมันเริ่มจะมากขึ้นนะครับแล้วก็ชักจะทนไม่ไหวละ ก็เลยตัดสินใจไปหาคุณหมอที่คลินิกเก่งกล้าที่ว่าเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าบังเอิญว่าอยู่ในละแวกใกล้เคียงกับที่พักของคุณสิงห์ที่ว่านะครับพอเข้าไปรักษาคุณหมอที่ทำการรักษา ในสิ่งที่ว่าเนี่ยก็คือคุณหมอเก่งนะครับก็หลังจากตรวจอาการเบื้องต้นแล้วนะครับในตอนแรกเนี่ย คุณหมอเก่งก็ให้ยาเป็นยาระงับอาการต่างๆเนี่ย เพื่อให้คุณสิงห์ไปรับประทานนะครับ ก็ปรากฏว่าไม่หายนะครับหลังจากทานยาไปจนหมดตามที่คุณหมอให้ไปแล้วเนี่ยก็ยังมีอาการเจ็บปวดอยู่ คุณสิงห์ก็เลยกลับมาหาที่คลินิกอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เจอคุณหมอเก่งเหมือนเดิมนะครับคราวนี้เนี่ยคุณหมอเก่งก็เริ่มเห็นว่ายาที่ให้ไปเนี่ยอาจจะไม่พอนะ ก็อาจต้องเพิ่มความแรงของโดสที่ให้ไปสักนิดหนึ่งนะครับ ก็เปลี่ยนจากยารับประทานมาเป็นยาที่ฉีดเข้ากล้ามเนื้อแทนนะครับ ซึ่งบังเอิญว่ายาที่ว่าเนี่ย มีส่วนผสมของสารสเตียรอยด์อยู่ด้วยนะครับก็ปรากฏว่าหลังจากฉีดให้กับคุณสิงห์ที่ว่า ก็ได้ผลนะครับก็คือว่าคุณสิงห์เนี่ย ก็มีอาการหายจากการปวดกล้ามเนื้อที่ว่านะครับแต่ว่า หลังจากนั้นเนี่ยพอเวลาผ่านไปก็ร่วมๆกับ2ปีนะครับ คุณสิงห์ก็เกิดมีอาการผิดปกติขึ้นมานะครับโดยอาการผิดปกติที่ว่านะครับก็คือเริ่มมีอาการที่กล้ามเนื้อเนี่ย อ่อนแรงนะครับพอเริ่มอาการชักจะไม่ค่อยดีขึ้นมา คุณสิงห์ก็เลยไปหาแพทย์ที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งนะครับแพทย์ที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งนั้นเนี่ยก็ทำการตรวจวินิจฉัยด้วยวิธีการต่างๆนานาตามมาตรฐานทางวิชาชีพทางการแพทย์แหละครับ ก็ปรากฏ ผลออกมาว่า จากการตรวจวินิจฉัยนะครับก็ลงความเห็นว่าคุณสิงห์เนี่ย มีอาการที่กล้ามเนื้ออ่อนแรงแล้วก็มีภาวะของฮอร์โมนต่อมหมวกไตต่ำด้วยนะครับแล้วก็มีอาการของน้ำตาลในเลือดเนี่ยสูงนะครับโดยอาการ ทั้งหมดที่ว่ามานะครับคุณหมอที่โรงพยาบาลแห่งนี้นะครับก็ลงความเห็นว่า เป็นเพราะคุณสิงห์เนี่ยได้รับสารสเตียรอยด์เข้าไปในร่างกายนะครับก็เลยเป็นไอสารสเตียรอยด์ที่ว่าเนี่ยก็เลยเป็นที่มาของความผิดปกติแล้วอาการที่เกิดขึ้นนะครับซึ่งพอดูประวัติดูอาการของคุณสิงห์ไปแล้วนะครับก็ในช่วง2ปี3ปีที่ผ่านมาเนี่ย คุณสิงห์ก็ไม่ได้เคยไปรักษาที่ต้อง มีการให้สารสเตียรอยด์ที่ว่าเนี่ย ในที่แห่งอื่น นอกจากการไปรักษาที่คลินิกเก่งกล้าที่ว่านะครับก็เลยเป็นที่มาของการ ฟ้องร้องคดีแล้วก็เรียกค่าเสียหายของคุณสิงห์ที่ว่านะครับโดยคุณสิงห์เนี่ยก็ฟ้องให้ คุณหมอทั้งสองคนนะครับคือคุณหมอเก่งกับคุณหมอกล้าเนี่ยต้องรับผิดชดใช้ค่าเสียหายที่เกิดขึ้นจากภาวะผิดปกติของอาการกล้ามเนื้ออ่อนแรงภาวะต่อมหมวกไตทำงานผิดปกติที่ว่านะครับในส่วนปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ย สำหรับคุณหมอเก่งอาจจะไม่ได้มีประเด็นปัญหาที่สลับซับซ้อนมากนักนะครับเนื่องจากว่าเป็นคนที่ทำการรักษาโดยตรงและผลของการรักษาที่ว่าเนี่ยมันก็ทำให้เกิดอาการผิดปกติในตัวร่างกายคุณสิงห์ที่ว่านะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของคุณหมอเก่งเนี่ยก็คงจะเห็นได้ชัดเจนนะครับว่าอาจจะต้องรับผิดชดใช้ค่าเสียหายค่าสินไหมทดแทนต่างๆที่จะเกิดขึ้นแหละครับแต่ว่าปัญหาที่ จะต้องให้ความสนใจกันต่อมานะครับว่าเอาละสำหรับคุณหมอเก่งเนี่ย ต้องรับผิดละ และส่วนคุณหมอกล้า ที่ถูกฟ้องเป็นจำเลยอีกคนนึงด้วยล่ะ อย่างนี้คุณหมอกล้าเนี่ยจะต้องรับผิดชดใช้ค่าเสียหายค่าสินไหมทดแทนให้กับ คุณสิงห์ด้วยหรือเปล่านะครับในส่วนตรงนี้นะครับก็คงต้องมาดูในเรื่องของการประกอบกิจการคลินิกของคุณหมอเก่งกับคุณหมอกล้าที่ว่านะครับ ก็ตอนนี้เราคงจะเห็นได้ว่าการที่ทั้งสองคนเนี่ย มาประกอบกิจการคลินิกร่วมกันนะครับถึงแม้จะมีความเชี่ยวชาญคนละอย่างกันนะครับแต่ว่าการที่มาทำกิจการใช้ชื่อคลินิกร่วมกันว่าเป็นคลินิกเก่งกล้าที่ว่าเนี่ยมันก็คงจะ บ่งบอกวัตถุประสงค์ ของทั้งสองคนได้นะครับว่าการที่มาทำกิจการคลินิกร่วมกันเนี่ยเพื่อที่จะหาประโยชน์หาผลกำไร ที่จะได้จากการรักษาคนไข้เนี่ยมาแบ่งกับปันกันนะครับเพราะฉะนั้นลักษณะของกิจการที่ว่าเนี่ยนะครับพอมีการมาเหมือนการเข้าหุ้นร่วมกันเพื่อทำกิจการแบ่งปันกำไรร่วมกันเนี่ยนะครับ มันก็เลยมีลักษณะของการเป็นห้างหุ้นส่วนขึ้นมานะครับเพียงแต่ว่าความเป็นห้างหุ้นส่วนเนี่ย ในกรณีที่ว่านะครับก็ไม่ได้มีการจดทะเบียนเป็นนิติบุคคลแยกต่างหากนะครับแต่สภาพความเป็นห้างหุ้นส่วนเนี่ยมันก็ยังมีอยู่นะครับ คราวนี้พอถือว่าเป็นห้างหุ้นส่วนละระหว่าง คุณเก่งกับคุณกล้านะครับ ก็ปรากฏว่าในการตกลงมาทำกิจการร่วมกันเนี่ยก็ไม่ได้มีการตกลงกันโดยเฉพาะเป็นพิเศษ ว่าใครเนี่ยที่จะเป็นหุ้นส่วนผู้จัดการที่จะมีหน้าที่ในการ ทำกิจการค้าขายหรือทำกิจการต่างๆในฐานะของห้างที่ว่านะครับ งั้นพอไม่ได้มีการตกลงกันไว้โดยเฉพาะ ว่าใครเป็นหุ้นส่วนผู้จัดการเนี่ย ผลที่มันตามมาก็คือว่าก็คือหุ้นส่วนทุกคนแหละนะครับก็ต้องถือว่าเป็นหุ้นส่วนผู้จัดการเหมือนกันหมดทุกคน แล้วแต่ละคนเนี่ย ก็จะมีสิทธิ์มีหน้าที่มีอำนาจที่ไปทำกิจการที่เป็นการทำมาค้าขายของห้างเนี่ย แทนหุ้นส่วนทุกคนที่อยู่ในห้างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นคุณเก่งหรือคุณกล้าก็แล้วแต่ก็ถือเป็นหุ้นส่วนผู้จัดการนะครับคราวนี้พอถือว่าเป็นหุ้นส่วนผู้จัดการแล้วนะครับ กฎหมายก็บอกต่อไปว่าในความสัมพันธ์ตรงนี้นะครับ ระหว่างหุ้นส่วน ด้วยกันนะครับโดยเฉพาะกรณีที่ไปติดต่อสัมพันธ์กับบุคคลภายนอกเนี่ย ก็ให้ถือเสมือนว่าไอ้การที่หุ้นส่วนคนหนึ่ง ไปทำกิจการต่างๆในการทำมาค้าขายของห้างครับกับบุคคลภายนอกเนี่ย ก็เป็นเสมือนเป็นตัวแทนของหุ้นส่วนทุกคนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นผลของมันก็คือการที่เป็นตัวแทนที่ว่าเนี่ย ก็ทำให้กิจการการทำมาค้าขายต่างๆที่หุ้นส่วนคนหนึ่งไปทำนะครับก็มีผลผูกพันหุ้นส่วนคนอื่น ที่เป็นเสมือนตัวการไปด้วยนะครับนั่นคือความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้น คราวนี้พอจับ หลักการเรื่องนี้มาโยงกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับมันก็จะให้ผลที่ว่าการที่คุณหมอเก่งเนี่ยไปรักษา ในสิงห์นะครับ ซึ่งก็คือกิจการค้าขายของห้างซึ่งเป็นคลินิกถูกไหมฮะ การที่คุณหมอเก่งไปรักษาในสิงห์เนี่ยก็เหมือนเป็นการทำการให้เป็นตัวแทนแทนหุ้นส่วนคนอื่นด้วยก็คือคุณหมอกล้านะครับ แล้วพอการที่ คุณหมอเก่งไปรักษาและทำให้เกิดความเสียหายขึ้นมาเนี่ยมันก็เป็นการทำละเมิด ลักษณะหนึ่งหรือประเภทหนึ่งถูกไหมฮะงั้นการที่ตัวแทน ไปทำละเมิดทำให้เกิดความเสียหายขึ้นมาเนี่ย กฎหมายในเรื่องละเมิดก็จะบอกว่า ตัวการนะครับก็ต้องเกิดความรับผิดในการกระทำต่างๆที่ตัวแทนไปกระทำลง แล้วก่อให้เกิดความเสียหายแก่บุคคลภายนอกไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นผลตรงนี้นะครับมันก็เลยจับโยงมาทำให้เกิด ผลลัพธ์ที่ว่าคุณหมอกล้านะครับแม้ว่าจริงๆอาจจะเป็นแพทย์ที่เชี่ยวชาญเรื่องโรคผิวหนัง ไม่ได้ทำการรักษาในสิงห์โดยตรงนะครับแต่ด้วยการที่คุณหมอเก่งไปรักษา แล้วเกิดผลเหมือนการทำละเมิดของตัวแทนเนี่ยคุณหมอกล้าซึ่งเป็นหุ้นส่วนอีกคนหนึ่งในห้างซึ่งก็คือคลินิกอันนี้นะครับก็เลยต้องร่วมรับผิดในความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการทำละเมิดครั้งนี้ด้วยนะครับ ซึ่งจริงผลที่เกิดขึ้นก็เป็นเรื่องปกติแหละครับในเรื่องของ ห้างหุ้นส่วนสามัญถูกไหมครับเพราะว่าความเป็นห้างหุ้นส่วนสามัญเนี่ยก็คือการที่ตกลงมาเข้าหุ้นกัน เพื่อที่จะทำมาค้าขายแบ่งปันผลกำไรร่วมกัน โดยลักษณะสำคัญก็คือว่าคนที่เป็นหุ้นส่วนแต่ละคนเนี่ย ก็จะเกิดความรับผิดในหนี้ต่างๆของห้างไม่ว่าจะเป็นหนี้ลักษณะไหนหรือประเภทไหนโดยไม่จำกัดนะครับตราบเท่าที่การกระทำที่ว่าแล้วก็หนี้ที่ว่าเนี่ยเป็นกิจกรรมที่เป็นทางธรรมดาค้าขายของห้างนะครับ มันก็เลย ทำให้เกิดผลที่ว่าคนที่เป็นหุ้นส่วนทุกคนก็คือคุณหมอเก่งกับคุณหมอกล้านะครับก็เลยต้องร่วมรับผิดในความเสียหายที่เกิดขึ้นกับในสิ่งนี้ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นข้อคิดเป็นบทเรียนจากเรื่องราวที่เกิดขึ้นแหละครับว่า เวลาที่คนเราจะมา ทำกิจการร่วมกันทำมาค้าขายร่วมกันซึ่ง ไม่ใช่เฉพาะเรื่องการทำคลินิกแบบนี้เท่านั้นนะครับการทำมาค้าขายทำกิจการต่างๆที่มีลักษณะของการเป็นการเข้าหุ้นทำห้างหุ้นส่วนร่วมกันเนี่ย ก็จะเกิดผลเกิดความรับผิดในลักษณะเดียวกันในแบบเดียวกันนะครับ ไม่ว่าจะเกิดความเสียหายเกิดหนี้ใดๆต่อบุคคลภายนอกนะครับคนที่เป็นหุ้นส่วนด้วยกันทุกคนก็ต้องร่วมกันรับผิด ในบรรดาหนี้ต่างๆของห้างนะครับอย่างไม่จำกัดนะครับโดยถือเสมือนว่าการกระทำของหุ้นส่วนคนหนึ่ง เป็นตัวแทนที่มีผลผูกพันตัวการคนอื่นด้วยนะครับถ้าตัวแทนไปกระทำละเมิดขึ้นมา ตัวการ หุ้นส่วนคนอื่นก็ต้องร่วมรับผิดด้วยนะครับถ้าเกิดท่านต้องการดูรายละเอียดใน คดีเรื่องนี้นะครับก็ศึกษาได้จากคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 2377/2561 นะครับก็เป็นอันครบถ้วนในสาระที่น่าสนใจในฎีกา InTrend ตอนนี้นะครับอย่าลืมเช่นกันนะครับถ้าเกิดท่านชอบท่านต้องการติดตามสาระดีๆอย่างไม่ขาดตกบกพร่องนะครับกดไลค์กด Follow หรือกด Subscribe นะครับแล้วแต่ช่องทางไหนที่ท่านติดตามอยู่นะครับสำหรับตอนหน้านะครับเราก็คงจะพยายามหาสาระดีๆจากคำพิพากษาศาลฎีกามานำเสนอกันอีกนะครับสำหรับตอนนี้คงมีเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ
Preview. Preview.